เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจเปล่า ดูดิโอเคถึงแล้วเปิดได้เลย โอ้ดูนี่มีอะไรโอ้พระเจ้าพระเจ้าจอร์จนี่มันระเบิดนี่หว่าเดี๋ยวลองดูเก๊ะนี่ดิโอ้ my god มีมีดด้วยเหรอโอ้เหมือนกับฐานทัพเลยอะแต่ไม่มีปืนอะเสียดายโอเคได้ระเบิดระเบิดประตูแล้วด้วยไปละ โอเคไปถึงประตูแล้วเย็ดขี้ระเบิดตั้งเวลาให้นะขอตั้งเวลาปุ๊บไม่ตั้งนาฬิกาปั๊บแป๊บนึงก่อนโอเครีบระเบิดแต่ให้เร็วกูต้องรีบเพนแล้วไปละ รีบวิ่งหนีไปแล้ว โอเคต้องรีบไปหลบทางนี้ดีกว่าโอเคโอเคระเบิดจะตั้งภายในสิบสิบห้าวิ มันน่าจะระเบิดแล้วนะ โอเคระเบิดแล้วเยี่ยมประตูพังแล้วไปดูดีกว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง